เรามาเล่นเออ
มีอะไรที่คิดมาแล้ว โอ้ my god
ฮัลโหลทุกคน tripleNsister วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันเพราะว่าเราเพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ เย้
เย้โอเค
โอ
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
โอเค
มีกับเอิญจะพูดพร้อมกันนะว่าเจไอชอบสีอะไร แล้วก็วนกันไปเรื่อยอย่างนี้ โอเค
ใช่
โอเค เริ่มจากเจไอเราคิดว่าเจไอชอบสีอะไรหนึ่ง
สองสามสีชมพู
แต่ว่าโอเคเราต้องทายของเอิญเอิญชอบสีหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ฟ้า
ใจถูก
โอ้ยจริงเหรอเออโอเคไป
ของพี่วินของพี่วิน
อ่ะ
หนึ่งสองสามฟ้า เอ้า
ไม่ออก
หนึ่งสองสามฟ้า
โอเคถูกเออไม่จริง
โอเค
เป็นเว้ย
ทำไมฉันมันฮอตจังฮัลโหล
โอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายยังจุ๊บด้วยมันก็เลยค่ะ เราจะมาเลือกระหว่างเยลลี่กับเค้กค่ะหนึ่งสองสามเค้ก
นึกก่อนไม่ได้
ก่อน
โอเคทุกคนข้อแรกเยลลี่หรือเค้กหนึ่งสองสามเยลลี่
เออเยลลี่เออใช่เยลลี่โอเคค่ะต่อไปเยลลี่เออ
ข้อสอง
ผ้าใบหรือว่ารองเท้าส้นสูงหนึ่งสองสามผ้าใบ
เอ
เย้เราใจตรงกันอ่ะอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารอิตาเลียนหนึ่งสองสามอาหารญี่ปุ่น ต่อไปน้
โอเคเอาละน้ำดื่มสบายดื่มสบายของร้านนี้นี่ค่ะโอเคโอเคนะหนึ่งสอง
ำสองสามน้ำดื่มสบายเอ๊ะต่อไปนะคะ ทะเลหรือภูเขา
ทะเล
หนึ่งสองสามทะเล
ทะเล
ต่อไปขาสั้นหรือว่าขายาวหนึ่งสองสามขายาว กลางวันหรือกลางคืนหนึ่งสองสามกลางคืนโอเคหนึ่ง
ไปก่อนข้อต่อไป
ผมสั้นหรือผมยาวหนึ่งสองสามผมยาวเย้ผมดำหรือว่าทำสีหนึ่งสองสามทำสี
หน้ามาถึงแสกกลางไง
อ๋ออ๋อน้ำ
เออ
ไปข้อต่อไป หน้าม้าหรือว่าแสกกลางหนึ่งสองสามหน้าม้าทุกคน
หรือว่าไง
part part ต่อไปนะ เราจะมา
รีวิวแต่ละคน
เออรีวิวแต่ละคนให้แต่ละคนรีวิวแต่ละคน
โอเคเริ่มจาก
เริ่มจากคนที่อายุเยอะที่สุดก่อนก็คือเอิญ
ใช่
เออรีวิวใครคนแรกรีวิวพี่มีน พี่มีนเนี่ย
เริ่มเริ่ม
โอเคเราจะมารีวิวพี่มีนนะทุกคน ก็พี่มีนเป็นเออเป็นพี่สาวที่น่ารักมากแบบว่า เอออยู่ดีก็สนิทด้วยกันเฉยเลยแบบว่าแล้วก็นี่น่ารักมาก friendly มากแล้วก็เปย์เก่งมากเออาก็คือหาของกินตลอดแล้วก็ เออนั่นแหละก็คือว่า mindset ตรงกันหมดเลย เป็นคนที่น่ารักต่อไปก็เจไอก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะนะไม่ไม่มีอะไรให้รีวิวข้อดีไม่มีสักอย่าง โอเคทุกคน ไปที่เจไอต่อ
ไอค่ะ
อ่ะรีวิวมีนก่อน
โอเค
มีนก็จะเป็นแบบว่าที่ไอดอลนะคะทุกคน เพราะว่าต้องรีบดู
super idol ซีซั่นนี้
Super Idol 的笑容都没你的甜。
รีวิวเอิร์นค่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ก็คือใช่
เฮ้ย
อืม
ก็คือเป็นคนที่ชอบ
เราจะรู้หมดพูดใหม่เรื่องใหม่
ใช่ ทุกคนรู้ละ
ก็เป็นคนจริงๆแล้วเอิร์นก็เป็นน้องสาวที่ดี
อื ม
ชอบยืมของ ชอบเก็บของไว้เป็นที่ แต่ไม่เป็นไรก็คือน่ารักค่ะ ใช้อะไรก็ทำใช้ง่าย พูดง่าย
โอเค ต่อไป
โอเค
พี่มีนะทุกคน
อ่ะเริ่มจากเออก็ได้ เออ ก็สนิทกันงงๆนั่นแหละ ไม่รู้ว่าตอนแรกก็เริ่มจากเอออยู่โรงเรียนใช่ไหมไม่ไม่คือแบบรู้จัก feel แบบว่ารู้รู้คือ
รู้จักตั้งนานรู้
เห็นกันผ่านๆต้อง
รู้จัก
ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วแต่แบบว่า
เรียกว่าเห็นกันผ่านแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาอย่างนี้
เออ จะเป็น feel นั้น
แต่แบบไม่ไม่สนิทกันสักที
เออ ไม่สนิทกันสักทีแล้วพอแบบช่วงที่แบบ
ว่าโดนแบนแน่
นั่นแหละเออโดนแน่เออบ้านใกล้กันอะไรเงี้ยเออกลับด้วยกันบ่อยนะตู้นู่นนั่นนั่นเอออยู่ด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบสนิทกัน แล้วก็สุดท้ายก็เออเล่นนู่นเล่นกันเออเออมีอะไรแบบเออ แบบคิดอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันหลายอย่างด้วย เออไม่ทรงไม่เซ็ตอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเหมือนกันเออไปด้วยกันบ่อย
เออแล้วก็แบบไปเที่ยวด้วยกันต่างๆใด
กินเยอะแบบชอบอะไรคล้ายๆกันเยอะอะไรอย่างงี้เจไออุ้ยเขินอะคือจริงๆรู้จักเจไอมานานมากแต่ไม่เคยได้มาแบบเขาเรียกไงนะ feel แบบได้มาเล่นได้
บอกแล้วว่าแวบกันไปแวบกัน
ๆเออเออเออ
เออแบบกันมา
มาเออ
แต่แบบไม่ไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังได้คุยอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยพอแบบช่วงหลังมาเนี้ยก็เลยมาบ้านบ่อย แล้วก็เลยสนิทกับเจไอก็เลยคุยกันบ่อยขึ้นเจจะเป็นแบบพี่สาวแบบ พี่สาวแบบพี่สาวมากมีความแบบผู้หญิงสูงมากสูงแบบมากๆกว่ามีกว่าเอิญแบบสุดๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องแบบเขาเรียกว่าไง ก็เจไอโตกว่าด้วยอะไรเงี้ย feel แบบถามนู่นถามนี่แบบที่ปรึกษงที่ปรึกษาใช่ก็เจไอด้วยความเออ
เออเออเออ เป็นคนที่ดูมีสาระไหม
ใช่เจไอดูมีสาระสุดแต่ก็คุย
แต่มีสาหร่าย
เป็นคนตลุดอะไรเงี้ย ไอก็เป็นพี่สาวที่ดื้อใช่เพราะ จริงๆด้วยความที่เจไอโตกว่าแล้วก็เลยคุยอะไรได้ด้วยเยอะ มากกว่าเอิญเพราะเอิญจะเป็นเด็กน้อยคุยแบบ feel แบบคุยเล่นคุยหัวไหมเออใช่ใช่จะเป็น
เออ
feel นั้นใช่
จะก็มีสาระอยู่ด้วยล่ะ
โอเค เออ
ก็ทุกคนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็คือคอมเมนต์ได้
ใช่
ไม่แต่คิดว่าไม่มีใครเข้ามา
แล้วเราจะกลับมาอ่าน
เอาไม่ทำไม่เลยใช่
ไม่ก็คือว่า
ฝากหน่อยได้ไหม
เออสามารถติดตามเราทาง ไอ จี
ไอ จี Triple NSister Facebook Page Triple N Sister แล้วก็
ใช่ ใช่
YouTube Triple NSister นะคะ ไปกดติดตามกันได้
ใช่เลย
ฝากคลิปหน้าจะทำอะไรคอนทงคอนเทนต์
แล้ววันนี้
เราพูดอย่างนี้จริงเหรอ กดไลค์นะทุกคน
มีอะไรก็แบบ
แล้วก็ไปค่อยเพิ่มขึ้น
เออค่อยๆขึ้นอ่ะค่อยๆขึ้นนะอันได้แถวนี้แถวนี้สักทีนี่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe
ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ค่ะ
กดกระดิ่งกุ้งยิงกุ้งยิงกุ้งยิงด้วยนะทุกคน
นี่ค่ะ ใช่แล้วก็ยังไงถ้าอยากให้เราทำคลิปโอเค
โอเคทุกคน
ใช่ วันนี้เราก็ไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แบบเนี้ยบ๊ายบาย